สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นคลิปสั้นๆนะคะลิตาจะมารีวิวผลไม้ค่ะ ที่ลิตาถืออยู่เป็นแก้วมังกรสีเหลืองทองนะคะ พันธุ์นี้เรียกว่าแก้วมังกรเอกวาดอร์นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้ด้วยนะคะ ลิตาได้มาจากพี่วันนะคะ2ลูกพี่วันแบ่งแชร์มาให้นะคะ เพราะว่าทานแล้วรู้สึกติดใจกันมากเลยพี่วันเขาก็เลยไปยกเหมาลังมาเลยก็แบ่งลิตามาทานด้วยขอบคุณพี่วันมากๆค่ะ ลิตา พอทราบมาว่าที่เมืองไทยอ่ะราคาประมาณ 600-800 บาท พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่หวานอร่อย ชุ่มฉ่ำมากๆเลยเป็นพันธุ์ที่อร่อยที่สุดในโลกเดี๋ยวลิตาจะมาผ่าแล้วก็จะชิมให้ดูนะคะ นี่นะคะ ผลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็ลูกใหญ่นะคะ มีสติกเกอร์ติด ด้วย ลูกหนึ่งเนี่ยตกประมาณลูกละ100 กว่าบาทนะคะที่นี่ นี่ค่ะเนื้อข้างในนะคะ กลิ่นเขาก็กลิ่นเหมือนแก้วมังกรนะคะ ต้องชิมแบบนี้ แกะออกแบบนี้นะคะ นี่นะคะได้มาแล้วนะไหนลองชิมนะ หวานฉ่ำมากเลย ก่อนจะทานนะคะ ให้เพื่อนๆนำแก้วมังกรเนี้ยนะคะ ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ พอเอามา ผ่าทานนะ มันจะเย็นชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะ รู้สึกว่าแถวบ้านเราก็ มีกิ่งพันธุ์ขายด้วยนะคะ ก่อนพันธุ์เนี้ยถือว่าถูกใจมากเลย ถูกใจแล้วก็ติดใจด้วย แล้วก็เป็นยาระบายดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอที่ห้างหรืออะไรก็ลองซื้อมาชิมดูนะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ